ตามที่พวกเราที่รวมทั้งหมด พร้อมกับอาตมาพระอาจารย์เป็นสิบสี่ชีวิตนี้ ได้ผ่านการปรารภความเพียร โดยการสมาทานที่เรียกว่าเนสัชชิก ก็คือไม่เอนกาย ลงเข้าไปสู่ที่หลับที่นอน นั่งตั้งกายตรง พร้อมกับเดินจงกรม ถือว่าได้ปรารภความเพียร กันอย่าง ยิ่งยวด ที่ใช้ได้เลยทีเดียว ถ้านับช่วงเวลาที่เราปรารภความเพียรกัน มา ก็ตั้งแต่ สามทุ่มใช่ไหมสามทุ่มกว่าๆเพราะว่าต้องไปทำเศรษฐกิจบางอย่างให้เรียบร้อยก่อน ถ้านับตั้งแต่สามทุ่มเลยจนกระทั่ง มาถึง ตีสี่ในขณะเวลานี้ ได้กี่ชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงใช่ไหม ได้ถึงเจ็ดชั่วโมงเต็มเลย ชั่วโมงแรกชั่วโมงที่หนึ่ง ก็ให้เป็นสติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือสติ ระลึกได้ และขอให้เป็นถึง สัมมาสติ ระลึกได้โดยชอบ คือระลึกได้แต่สิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดี ระลึกไปตามกายเวทนาจิตธรรมที่เป็นสติปัฏฐาน ชั่วโมงที่สองขอให้เป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้ วิจัยใคร่ครวญธรรม ให้เราได้มีปัญญา ในการวิจัยใคร่ครวญธรรมพิจารณาธรรม เห็นข้ออรรถข้อธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ให้ได้ความซาบซึ้งในข้ออรรถข้อธรรม ที่ละเอียดลึกซึ้งนั้น จะได้เป็นนาถกรณธรรมธรรมอย่างหนึ่ง ที่ทำที่พึ่งให้แก่ตัวเราได้ เมื่อเกิดปิติปราโมทย์ ในธรรมที่ฟังนั้น โดยการฟังก็ประกอบไปด้วยการ พิจารณาใคร่ครวญ วิจัย เรียกว่าธรรมวิจยะ ชั่วโมงที่สาม ขอให้เป็น วิริยะสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือวิริยะ การประกอบความเพียร ถ้าพูดถึงการประกอบความเพียรของเรา ในเจ็ดชั่วโมงนี้ ค่ำคืนแห่งราตรีนี้ ก็พูดได้เป็นพุทธคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เลยทีเดียวที่ว่า โยจะวัสตังชีเว กุสีโตหีนะวิริโย เอกหังชีวิตังเสโยอารัท วิริโย ทันหัง แปลเป็นความภาษาไทยว่า บุคคลผู้เกิดมาถึงร้อยปี แต่ว่าเกียจคร้านมีความเพียรที่ต่ำทราม ก็สู้คนที่เกิดมาเพียงแค่วันเดียว แต่มีความเพียรอยากบากบั่นมั่นคง ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยในกุศลธรรมทั้งหลาย ในค่ำคืนแห่งราตรีที่เราประกอบความเพียรด้วยการเดินจงกรมสลับกันคำนั่นก็พอลงกรรมฐานนี้ ก็อาจจะกล่าวได้ถึงเพียงนั้น ว่าเป็นค่ำคืนแห่งราตรี ที่เราประกอบความเพียรกันจริงๆก็จะประเสริฐไปกว่าหลายๆคนที่ไม่ได้ประกอบความเพียรเช่นนี้ มีหนำซ้ำยังตั้งอยู่ในความเกียจคร้าน มีความเพียรที่ต่ำทราม ชั่วโมงที่สี่ ขอให้เป็นปิติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือปิติ สังเกตไหมว่า พอสิ้นสุดของการทำความเพียร แล้วเราก็จะได้ปิติปราโมทย์ เบิกบานใจเอิบอิ่มใจ ว่าเราได้ประสบความสำเร็จในการทำความเพียรในค่ำคืนแห่งราตรีนี้แล้วนะ ก็จะเป็นปิติ ปราโมทย์ที่เกิดขึ้นได้ทันทีหลังจากที่ประกอบความเพียรกันเป็นอย่างดีแล้ว เรียกว่าเป็นปิติสัมโพชฌงค์นั่นเอง องค์แห่งการตรัสรู้คือปิติปราโมทย์ ชั่วโมงที่ห้า ขอให้เป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือความสงบ ปัสสัทธิแปลว่าความสงบ แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นของพระนิพพาน ที่เป็นสันติลักษณะลักษณะความสงบ แต่คำว่าปัสสัทธินั้น ก็มีความใกล้เคียงที่จะเป็นพระนิพพานได้ เพราะปัสสัทธิแปลตรงตัวว่าสงบ พระนิพพาน มีสันติลักษณะคือลักษณะแห่งความสงบ อาจจะเรียกว่าเป็นนิพพานน้อยๆนิพพานนิดๆหากว่าใจของเรามีความสงบระงับลงไป โดยเฉพาะระงับอุปธิกิเลสที่ครอบครองจิต หรือความสับสนวุ่นวายที่อยู่ภายในใจระงับลงไปได้ ก็เป็นนิพพานน้อยๆได้ เรียกว่าเป็นปัสสัทธิคล้ายๆกันกับสันติลักษณะ ลักษณะความสงบซึ่งเป็นของพระนิพพานโดยตรง ชั่วโมงที่หก ขอให้เป็น สมาธิสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ขอให้เราได้เป็นผู้ที่มีความตั้งมั่น ความตั้งมั่นในที่นี้ ก็อาจจะไปพูดถึงคำว่าคงที่ เรียกว่าตาธิ ตาธิแปลว่าผู้คงที่ คงที่แล้วก็ตั้งมั่น ตั้งมั่นในที่นี้ขอให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมให้มีสมาธิแน่วแน่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม เวลาไปทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็มีความแน่วแน่ในการงานนั้นเป็นเอกคตาอยู่ในการงานนั้นอย่างเดียว ไม่ให้มีความฟุ้งซ่านรำคาญใจเกิดขึ้นในการทำการงานแต่ละอย่างนั้น นี่ก็จะสำเร็จเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้คือความตั้งมั่นสมาธินั่นเอง ชั่วโมงที่เจ็ดขอให้เป็น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือ ความวางใจเป็นกลาง ความจริงคำว่าอุเบกขาเนี่ย เป็น ตัวแทน ของความยุติธรรมนะ คือสามารถที่จะวางใจได้เป็นกลาง อยู่ตรงกลางดีจริงๆก็จะเป็นความยุติธรรมนั่นเอง กว่าที่จะวางใจเป็นกลางมีความ ยุติธรรมได้เนี่ยไม่ง่ายเลย ถ้าจะดูตัวอย่างในเรื่องของพรหมวิหารธรรม ทั้งสี่ข้อคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่ใช่จู่ๆแล้วก็จะมาเป็นอุเบกขาได้เลยทันที จะต้องผ่านการเจริญเมตตามาก่อน มี กรุณา ความ คิดที่จะ อนุเคราะห์ช่วยเหลือคนให้พ้นจากทุกข์ มีมุทิตาพลอยยินดีกับคนที่ประสบกับความสุขที่เราทำการช่วยเหลือนั้น จึงจะมาเป็นอุเบกขาคือวางใจเป็นกลางคือตั้งใจได้อยู่ตรงกลางอย่างยุติธรรมได้ ถ้าพูดถึงอุเบกขาที่แสดงธรรมเมื่อวานนี้ ก็จะเป็นอุเบกขาในขั้นของจตุตฌานเลยทีเดียว เรียกว่ามัชฌตรุเบกขา ในจตุตฌานก็จะมีเอกตาความที่ มีจิตเป็นอารมณ์เดียวตั้งยึดมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว แล้วก็จะตามมาด้วยอุเบกขา คือในข้อนี้กว่าจะไปถึงอุเบกขา ก็หมายถึงว่าต้องผ่านสมาธิมาก่อน สมาธิต้องมีความตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวจริงๆจึงจะ มีองค์ฌานหนึ่งมาประกอบตามมาก็คืออุเบกขาที่ปรากฏอยู่ในจตุตฌานนั้น ขอให้ เจ็ดชั่วโมงของพวกเรา ได้เป็นชั่วโมงแห่งโพชฌงค์ แต่ละอย่างที่เริ่มจากสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ และขอให้อุปนิสัยที่เราก่อเกิดขึ้นจากการปรารภความเพียร ตลอดคืนยันรุ่งนี้ ให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยสืบส่งตามเราไป ขอให้เราได้ ไปฟังธรรมในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง และเมื่อเรามีอุปนิสัยปัจจัยที่สั่งสมมาดีอย่างนี้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเมื่อเราได้สดับฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ที่เป็นอริยสัจสี่นั้น ก็ไม่แน่ว่า จะได้ วิรชังวีตะมรังธรรมจักขุง ธรรมจักสุดวงตาเห็นธรรมที่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากธุลีมลทิน บังเกิดขึ้นแก่เราในที่นั่งตรงนั้นว่า อย่างกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้น ทั้งหมดก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ขอให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยของผู้ปฏิบัติธรรมทั้ง สิบสาม ชีวิตนี้ ไปตลอดกาลยาวนานด้วยเทอญ